ทุกวันนี้สารเคมีอันตรายและวัตถุอันตรายต่างๆ ล้วนแวดล้อมอยู่รอบตัวเรา และได้เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในชีวิตประจำวันเราทุกคน เริ่มต้นตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน สารเคมีอันตรายและวัตถุอันตราย หมายถึงธาตุหรือสารประกอบที่มีคุณสมบัติพิเศษ อันเป็นอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์ และพืช รวมถึงทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรมลง ปัจจุบันสารเคมีอันตรายและวัตถุอันตรายได้เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งอาหารซึ่งเรารับประทานกันอยู่ทุกวัน ก็อาจมีสารเคมีเจือปนมาด้วย เช่น ผงชูรส สารฟอกขาว สารกันรา สารบอแรกซ์ และสารฟอร์มาลีน ซึ่งหากร่างกายของเราได้รับสารเคมีเหล่านี้เข้าไปในปริมาณที่มากจนเกินไป ก็อาจส่งผลให้เกิดอันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ 199 เป็นตัวแทนของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีภารกิจหลักครอบคลุมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทั้งก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ โดยวันนี้ครับ ผมจะพาทุกๆคนไปทำความรู้จักกับสารเคมีอันตรายและวัตถุอันตรายกันครับ ส่วนใครอยากรู้ว่า อาหารที่เราซื้อมาบริโภค มีสารเคมีเหล่านี้ตกค้างอยู่บ้างหรือไม่ ก็สามารถทดสอบได้โดยชุดตรวจสอบสารเคมีทางวิทยาศาสตร์ หรือจากการสังเกตอย่างง่ายๆ โดยดูลักษณะของอาหาร หากไม่มีแมลงวันตอม และดูสดใหม่อยู่เสมอ โดยเฉพาะเมื่อเราลองดมจะมีกลิ่นฉุนจนแสบจมูก ให้ตั้งข้อสังเกตได้เลยว่า อาจมีสารเคมีเจือปนอยู่นั่นเองครับ ในปัจจุบัน กรุงเทพได้เจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นเมืองศูนย์กลางความเจริญในทุกๆด้านของประเทศ ซึ่งไม่เพียงมีผู้คนอาศัยอยู่รวมกันอย่างหนาแน่นแล้วครับ ยังเป็นพื้นที่ในการผลิตและกระจายสินค้าไปยังภูมิภาคต่างๆของประเทศอีกด้วย เพราะฉะนั้นผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ จึงเสี่ยงที่อาจจะได้รับผลกระทบจากสารเคมีอันตรายและวัตถุอันตรายได้เช่นกันครับ ในปัจจุบันสารเคมีอันตรายและวัตถุอันตรายมีหลายชนิด ซึ่งสามารถแบ่งออกได้ดังต่อไปนี้ ประเภทหนึ่งวัตถุระเบิด เช่น ดินปืน พลุ และดอกไม้ไฟ ซึ่งวัตถุเหล่านี้หากถูกกระแทกเสียดสี หรือโดนความร้อนก็อาจเกิดการระเบิดได้ ประเภท 2 ก๊าซประกอบด้วยก๊าซไวไฟ เช่น ก๊าซหุงต้ม ก๊าซไฮโดรเจน ก๊าซมีเทน ก๊าซไม่ไวไฟ ไม่เป็นพิษ แต่อาจเกิดระเบิดได้ หากภาชนะบรรจุถูกกระแทกอย่างรุนแรง หรือได้รับความร้อนสูง เช่น ก๊าซออกซิเจน ก๊าซไนโตรเจนเหลว ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และก๊าซพิษ เช่น ก๊าซคลอรีน ก๊าซแอมโมเนีย ก๊าซไฮโดรเจนคลอไรด์ ประเภท 3 ของเหลวไวไฟ เช่น น้ำมันเชื้อเพลิง ทินเนอร์ ไซลีน ประเภท 4 ของแข็งไวไฟ เช่น ผงกำมะถัน ฟอสฟอรัสแดง ไม้ขีดไฟ วัตถุที่เกิดการลุกไหม้ได้เอง เมื่อสัมผัสกับอากาศภายใน 5 นาที เช่น ฟอสฟอรัสขาว ฟอสฟอรัสเหลือง โซเดียมซัลไฟด์ และวัตถุที่เป็นอันตรายเมื่อสัมผัสกับน้ำ เช่น แคลเซียมคาร์ไบด์ โซเดียม ลิเธียม ประเภท 5 สารออกซิไดซ์ ตัวช่วยให้สารอื่นลุกไหม้ได้ดี เช่น ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ โพแทสเซียมคลอเรต แอมโมเนียมไนเตรต และสารออร์แกนิกเปอร์ออกไซด์ จะระเบิดเมื่อถูกความร้อนและเสียดสี ทำปฏิกิริยารุนแรงกับสารอื่นๆ เช่น อะซิโตนเปอร์ออกไซด์ ประเภท 6 สารพิษ ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต เมื่อกิน สูดดม หรือสัมผัส เช่น ไซยาไนด์ สารฆ่าแมลง สารปราบศัตรูพืช ปรอท และสารติดเชื้อ เมื่อมีเชื้อโรคปนเปื้อนทำให้เกิดโรคได้ อาทิ ของเสียจากโรงพยาบาล เข็มฉีดยาที่ใช้แล้ว ประเภท 7 วัตถุกัมมันตรังสี เช่น โคบอลต์ เรเดียม เป็นสารรังสีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ประเภท 8 สารกัดกร่อน เช่น กรดเกลือ กรดกำมะถัน โซเดียมไฮดรอกไซด์ ประเภท 9 วัตถุอื่น ๆ ที่เป็นอันตราย เช่น ของเสียอันตราย